วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับต้นไม้มงคลทั้งหกชนิดกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะมีไว้ในครอบครองเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมถึงซื้อเป็นของขวัญของฝากให้กับคนสำคัญในโอกาสพิเศษต่างๆได้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่จะมารีวิวต้นไม้มงคลนะคะ มีทั้งหมดหกชนิดค่ะ เลือกมาเฉพาะต้นที่ชอบเลยนะคะเริ่มจากต้นแรกม่วงมงคลค่ะ รวยมังกรแคระ รวยไม่รู้เลิกค่ะ เศรษฐีหมื่นปี เศรษฐีเรือนนอก และบันไดเศรษฐีค่ะ
ต้นม่วงเศรษฐี มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินโดนีเซีย ชอบอยู่ในร่มรำไรไม่ชอบแดดจัด เลี้ยงง่าย รดน้ำได้ทุกวัน ส่วนใบมีความสวยงามและมีชื่อเป็นมงคล นอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้อีกด้วยค่ะ สอง ต้นลิ้นมังกร เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่ดูแลง่ายปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ทนต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งไม่ต้องดูแลมาก จึงนิยมปลูกไว้ทั้งในบ้านและนอกบ้านค่ะ เชื่อกันว่าปลูกไว้ในบ้านจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต สาม รวยไม่เลิก เป็นต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคล และยังช่วยฟอกอากาศ มีความเชื่อแต่โบราณว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านจะร่ำรวย เมื่อต้นรวยไม่เลิกออกดอก ผู้ปลูกจะมีโชคลาภหรือมั่งมี สี่ ต้นเศรษฐีหมื่นปี ปลูกแล้วร่ำรวยค้าขายดี เลี้ยงง่าย และยังขยายพันธุ์ง่ายอีกด้วยค่ะ เหมาะที่จะปลูกไว้ในร้านหรือที่บ้านนะคะ ห้า ต้นเศรษฐีเรือนนอก เป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่เป็นต้นไม้มงคล มีความสวยงาม เชื่อกันว่าปลูกแล้วจะมีโชคลาภค่ะ จึงนิยมปลูกกันไว้ บริเวณบ้าน ในบ้านหรือหน้าบ้านค่ะ และเรามาปิดท้ายด้วยต้นบันไดเศรษฐีค่ะ ต้นบันไดเศรษฐีหรือหลายท่านเรียกว่าต้นบันไดเงิน ต้นบันไดสวรรค์ หรือต้นตีนตะขาบค่ะ สามารถเรียกได้หลายชื่อ นอกจากจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้ว ยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภและร่ำรวยยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือช่วยฟอกอากาศ ดูดฝุ่น และสารพิษทำให้อากาศบริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ